เป็นห่วงใครมากที่สุดเหรอครับ
อยากเป็นเหมือนคุณพ่อเวลาคุณพ่ออยากทำอะไรคุณพ่อให้100%ทุกอย่าง
ขำที่สุดคือญี่ปุ่นน่ะ เดินออกจากห้องไปแป๊บเดียวเอาเงินออกมาคว้าตัดเล่น <laughs> เงินญี่ปุ่นตัดเงินญี่ปุ่นเล่นกันเป็นว่า เป็นห่วงใครมากที่สุดเหรอครับ <laughs> ทั้ง3คนนี้ห่วงไหมผมว่าถ้าเขาหา passion เขาเจอ เขาน่าจะมี drive พอที่จะทำอะไรก็ได้เหมือนกันทั้ง3คน แต่ตอนนี้ก็คือว่าแต่ละคนเจอ passion ตัวเองหรือยัง ถ้าจะต้องกลับไปทำงาน The Mall แต่ไม่มีความอยากทำ ก็จะทำไม่สำเร็จ เขาจะต้องไปค้นหาสิ่งที่เขาอยากจะทำให้ได้ แล้วมี passion ที่จะทำนั้นสิ่งที่เราทำได้คือสอนให้เขามี passion ที่จะทำอะไรให้เต็มที่ ถ้าเขาเจอเขาต้องทำได้
ตอนเด็กๆค่ะก็ชอบทะเลาะกัน ก็คือร้องไห้กันทั้งสามคนเลยค่ะ แล้วก็มีวันหนึงอาป๊าก็แบบมาให้เราสามคนมา คุยด้วยกัน แล้วก็ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเราต้องติดกันด้วยกันสามคนเพราะเรามีกันแค่นี้ ต้องอยู่เป็นกลุ่มเราก็ต้องช่วยกันเราต้องเข้าใจกันค่ะ
อยากเป็นเหมือนคุณพ่อเวลาคุณพ่ออยากทำอะไรคุณพ่อให้100%ทุกอย่างผมว่าเป็นอะไรที่ผมควร มีและทำตามเหมือนคุณพ่อคือถ้าผมชอบอะไรต้องทำให้100%และทำให้ดีที่สุดขนาดผมอาจจะเก่งแล้วหรือไม่เก่งก็ยังไงต้องให้ใจไปถึงที่นั่นก่อนครับ
ขำที่สุดคือญี่ปุ่นน่ะ
นี่ครับ
เดินออกจากห้องไปแป๊บเดียวเอาเงินออกมาคว้าตัดเล่น <laughs> เงินญี่ปุ่นตัดเงินญี่ปุ่นเล่นกันเป็นว่า
เงินสดเงินเย็นเนี่ย
โอ้ยตายกลับมาเอาเงินขาดครึ่งกับหมดเลยโอ้ยตายแล้ว
แบบไว้อยู่ฮะ
ตอนนั้นก็ตัวเตี้ยด้วยอะค่ะแล้วแบบทุกคนก็นั่ง roller coaster ได้แล้วก็นั่งอยู่ข้างนอกโซซ่ากับคุณแม่
ไม่ใช่
คุณพ่อก็เลยยัดถุงเท้าเข้ามา
เข้าไปในของเขา
เข้าไม่ได้
ใช่ค่ะเพื่อทำให้
ขาดเต็มเลย
ขาดไปนิดเดียวฮะ
สูงขึ้น
รู้เดินไปเดินมานี่จะนั่งกัน3คนอันนี้อดจ่อยอ่ะ เดินไปเดินมาเอางี้แล้วกันซื้อถุงเท้าแล้วยัดไปในถุงเท้า เดินบางทีผ่าน
ผ่านสบาย
โอ้ญี่ปุ่น
ตลกมากเลย
ตลกดีนะอันนั้นนะอันนั้นก็ตลกดี เป้าหมายเหรอครับ คงไม่ได้คิดแต่ว่า ไม่อยากให้เป็นคน ขี้เกียจ <laughs> ทำให้ทำอะไรในสิ่งที่เอาแค่นั้นแหละ อย่าให้เป็นคนแบบไม่สนไม่ทำไม่โน่นไม่นี่เกินไปเนี่ยนะครับใช้ชีวิตให้คุ้ม